ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อที่ทุกคนอาจจะมองข้ามกันนะครับ นั่นคือเหรียญอีกด้านหนึ่งของเทรดเดอร์เนาะ หลายคนอาจจะคิดว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยสามารถทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ สามารถสร้างรายได้ได้มหาศาลนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงความจริงที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ session แรกนะครับ เราจะมาพูดถึงความคาดหวังกับความเป็นจริงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ทุกคนต้องเข้าใจคือว่าความคาดหวังกับความเป็นจริงในโลกของเทรดเดอร์เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ครับเทรดเดอร์มือใหม่หลายคนเนี่ยเริ่มต้นด้วยความฝันที่อยากจะรวยเร็ว อยากจะมีรถ อยากจะมีบ้าน อยากจะทำให้ มีเงินเยอะๆนะครับ แต่สิ่งที่พบก็คือความเสี่ยงในตลาดนี้นะครับ ที่มันสูงมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะถ้าคุณไม่เข้าใจตลาดอย่างจริงจังหรือว่าอย่างแท้จริงเนี่ย คุณจะสูญเสียเงินง่ายมากเลยครับ กับพอร์ตของคุณไม่ว่าจะเป็นพอร์ตที่เยอะหรือพอร์ตที่น้อยนะครับ มันจะเกิดจากอาการที่ว่าคุณนะครับโดนม่านหมอกอันนี้นะผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นม่านหมอกเนาะคือโดนความคาดหวังเนี่ยบังตาเอาไว้นะครับ แล้วคือเราจะจัดการกับมันยังไงใช่ไหมครับ ในส่วนของความคาดหวัง versus ความเป็นจริงใช่ไหมครับ ผมให้มุมมองกับมันว่า เราสามารถมองได้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร อย่างเช่นว่าเป้าหมายเราอยากจะรวยจากอาชีพจากอาชีพนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเนี่ยก็โฟกัสไปที่เป้าหมายนะครับ ถ้ามันล้มเนี่ยหรือว่าถ้ามันผิดพลาดเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ วิธีการเปลี่ยนได้เสมอ แต่เป้าหมายอย่าเปลี่ยนครับ เหมือนเรานะครับขับเรือไปที่เกาะเกาะหนึ่งใช่ไหมเราจะไม่เปลี่ยนเกาะที่เราไปแล่นลงนะครับ เพื่อที่เราจะได้รางวัลนั้นๆใช่ไหมไม่ว่าบนเกาะจะมีอะไรก็ตามเนาะอันนี้เป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับ แต่ว่าถ้าระหว่างทางเนี่ยมันเรือของเราอ่ะมันโดนพายุหรือมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆก็แล้วแต่นะครับ หางเสือเราเนี่ยสามารถขยับเพื่อที่จะอ้อมไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นก็ได้ครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปเป็นเส้นตรงแล้วก็เส้นเดียวนะครับ เราผิดพลาดได้เสมอเนาะอันนี้ในโซนของความคาดหวังนะครับ คือคาดหวังได้ไม่ผิดนะครับ หลายๆคนถ้าเคยอ่านหนังสือเรื่องของ The Secret of Mind นะครับอ่าผมน่าจะจำหนังชื่อหนังชื่อหนังสือผิดนะครับทุกคนอ่าชื่อหนังสือภาษาไทยน่าจะเขียนว่าถอดสมองถอดรหัสลับสมองคนรวยนะครับ ทุกคนเออนั่นแหละ อันนี้นะครับเป็นชื่อหนังสือของภาษาไทยนะครับ ลองหาดูได้ หนังสือเนี่ยครับเขียนไว้ว่าคนจนนะครับ จะเล่นเกมเพื่ออยู่รอดนะครับ แต่คนรวยจะเล่นเกมเพื่อชนะ อืมเพราะฉะนั้นนะครับ เราคาดหวังได้ว่าเราจะชนะเนาะแต่ว่าถ้าเราคาดหวังแล้วเจ็บเกินไปเนี่ย เราอาจจะต้อง โฟกัสไปที่อย่างอื่นหรือลองวิธีอื่นดูนะครับโอเค อันนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนยอมแพ้เนาะสำหรับใครที่ยังเจอเคสนี้อยู่เนาะตรงนี้เองเนี่ยเราอยากเน้นย้ำว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยไม่ได้จะให้มันรวยง่ายขนาดนั้นนะครับ ทุกคนมันจะต้องมีอุปสรรคมากมายในตลาดนี้ครับ แต่แน่นอนว่าทุกคนณตอนนี้น่าจะเจอการสูญเสียบ่อยกว่าเจอกำไรเนาะหรือว่าอาจจะเจอกำไรบ่อยกว่าก็ congratulation นะครับ แต่ผมอยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังสูญเสียอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มเข้าตลาดหรือเข้ามาพักหนึ่งแล้วแล้วยังเสียอยู่นะครับ ก็ขอให้สู้ต่อไปเนาะแล้วก็อย่ายอมแพ้กับอาชีพนี้นะครับ ถ้าคุณตอบแล้วว่าคุณอยากได้มันจริงๆ ผมเป็นหนึ่งในกำลังใจของคุณเนาะ โอเค เรามาที่ session ที่สองนะครับ คือด้านมืดของการเทรดเนาะ เทรดเดอร์หลายคนเนี่ยมันจะเผชิญหน้ากับ ปัญหาจิตวิทยาค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นแบบความเครียดความกดดัน แล้วก็เช่นรถบิ๊กไบค์หน้าบ้านผมที่มันจะขับผ่านทุกครั้งที่ผมอัดคลิปก็ไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับทุกคน โอเคนะครับ แล้วก็เอากลับมาที่ความเครียดความกดดัน แล้วก็การตัดสินใจที่มันผิดพลาดทุกคนประมาณนี้ใช่ไหม อันนี้คือปัญหาทางจิตวิทยาไม่ทุกอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอความเครียดนะครับที่แบบหงุดหงิดมาอะไรแบบเนี้ยโดนใครบ่นมาก็แล้วแต่เนาะอันนี้นับว่าเป็นความเครียดหรือความกดดันนะครับ มันส่งผลให้แบบเราตัดสินใจที่มันแย่ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางคนเนี่ย ไม่ได้สนใจตรงนั้นครับ อันนี้คือด้านมืดของการเทรดเนาะที่ทุกคนคิดว่าโอเค มันจะมีแค่ไอกับตลาด หรือ มันจะมีแค่การท่องเที่ยวแล้วก็เปิดกราฟ แล้วก็ถ่ายรูปเท่ๆกับกราฟในในที่เที่ยวนะครับ ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าคุณกดดันอยู่หรือว่าถ้าคุณเครียดอยู่นะครับ แน่นอนว่าคุณแพ้แล้วไปครึ่งทาง อืม ผมอาจจะพูดว่าแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่ว่าความกดดันกับความเครียดเนี่ย มันทำให้เราแพ้ตลาดนี้ได้ง่ายมากเลยนะครับทุกคน เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ตัวเองเนี่ย หรือว่าไม่รู้จุดๆเนี้ยที่ว่าไม่สนใจเรื่องจิตวิทยาการเทรดเนี่ย มันจะเกิดอาการเช่นแบบ overtrade หรือว่าการเปิดพอร์ตเยอะขึ้นไปอะไรประมาณนั้นเนาะทุกคน ความสำคัญของการ control ความคิดเนี่ย หรือ control สุขภาพจิตตัวเองนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ออกกำลังกายนั่งสมาธิหรืออะไรแบบนี้เนาะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับโฟกัสจริงๆเนาะในการรับรู้อารมณ์ของตัวเองนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆเนาะ เราโฟกัสที่ตัวเองก่อนครับ เรารู้ไหมครับว่าวันนี้เราเครียดไหม เรารู้ไหมว่าวินาทีเนี้ยเรา โมโหไหม เราเคยจับตัวเองไหมครับ ถ้าเราเคยเนี่ยเราหยุดมันได้หรือเปล่า นี่แหละครับ ความแตกต่างระหว่างเทรดเดอร์ที่เก่งกับเทรดเดอร์ที่อาจจะยังไม่เก่งนะครับ ในในมุมมองของผมเนาะ ถ้าเราจับตัวเองได้เนี่ย เราควบคุมมันได้ไหมเนาะ หลายคนอาจจะไม่ ไม่พร้อมที่จะทำอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับ แต่เราก็พิสูจน์กันแล้วนะครับ ว่าอารมณ์มันมีจริงนะครับ ถ้าอารมณ์ไม่มีจริงก็ คงจะไม่ใช่มนุษย์แล้วนะครับ น่าจะเป็นหุ่นยนต์เนาะ เออ ประมาณนั้นดีกว่านะครับ โอเคนะครับ มาถึง session ที่สามเนาะ อันนี้เป็นพอดแคสต์แนวใหม่นะครับ ถ้าใครชอบรบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมจะทำคล้ายๆกับอ่าเป็น session ไปนะครับ คือพูดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะมีเวลากำหนดไว้สักช่วงช่วงหนึ่ง เพราะว่าเห็นว่าบางท่านเนี่ยไม่ได้ชอบพอดแคสต์ที่มันยาวนานขนาดนั้นเนาะ โอเคนะครับ step ที่สามนะครับ คือการวางแผนนะครับ แล้วก็ความรับผิดชอบของตัวเองนั่นแหละว่าง่ายๆเลย เทรดเดอร์นะครับ ทุกคนจำเป็นต้องมีการวางแผนที่มันดีๆก่อนนะครับ ทั้งด้านสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็ ด้านเทคนิคด้านเงินทุกด้านเลยครับ ที่เกี่ยวกับตลาดนะครับ ที่เราใช้ในตลาดวันนี้ สิ่งที่แบบหลายคนทำพลาดก็คือว่าการไม่วางแผนให้ละเอียดมากพอนะครับ ต้องทำให้พอร์ตเนี่ยไม่ขาดทุนมากเกินไปนะครับ แต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังทำให้พอร์ตเราเนี่ยแตกหรือว่าพอร์ตเสียบ่อยๆ โดยที่แบบเออมันไม่จำเป็นนะครับ หรือว่าบางทีเราอาจจะควบคุมแล้วแหละ แต่ว่ามันทำไม่ได้เนาะ ตรงนี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนฝึกนะครับ ผมไม่รู้ว่าแผนผมเนี่ยผมมีนะวิธีการทำกับตัวผมเองอะแต่ผมไม่ค่อยอยากจะแชร์เนื่องจากว่ามันมีน้อยคนอะที่ทำตามผมได้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไว้คุยแบบเป็นสนุกสนานเฮฮาดีกว่าครับ แต่ว่า session หลักๆเนี่ยที่ผมแจ้งไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิการอะไรแบบเนี้ยครับ ผมแนะนำเนาะเพราะว่ามันเป็น session หลักจริงๆครับในการควบคุมอารมณ์ตัวเองครับ เราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับ คือรู้เขารู้เรานะครับ แต่รบร้อยครั้งไม่ชนะร้อยครั้งนะครับ ในตลาดนี้เนาะถ้าใครยึดคติว่าเราดูสามก๊กมาหรือเราเป็นเซียนสามก๊กนะครับ รู้เขารู้เรานะครับ รบร้อยครั้ง ตลาดนี้ไม่ชนะร้อยครั้งนะครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นนะครับ คุณแพ้ไปแล้วครับ แพ้ไปเลยครับ เพราะว่าตลาดนี้ไม่มีเทคนิคไหน win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องบริหารจัดการตัวเองให้ดีเนาะต่อพอร์ตของตัวเองนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รู้วิธีเนี้ยมันจะกลายเป็นหนึ่งในดาบสองคมเลยนะครับ คือเราไม่ได้รับผิดชอบกับแผนตัวเองนะครับสมมุติว่าเราวางแผนเรามาเนี่ย แต่เราเลือกที่จะไม่ทำตามแผนตัวเองเนี่ย คือเราขาดความรับผิดชอบแล้ว เราจะไปโฟกัสที่ sig คนอื่น หรือเราจะไปโฟกัสที่ setup คนอื่นอะไรแบบนี้นะครับ ผมอยากที่จะให้ทุกคนนะครับทำได้ตัวเองได้เนาะ ไม่ใช่ว่าไปโฟกัสที่คนอื่นนะครับ โอเค ประมาณนั้นเนาะ อันนี้สำหรับเหรียญอีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ยังมี session อีกสอง session นะครับ เป็น session ที่สี่นะครับ ก่อนถึง session ที่ห้าก็คือก่อนถึง session สุดท้ายนั่นแหละ คือเทคนิคการเทรดแบบ port cash นะครับ port cash ไม่ไม่ใช่ พอร์ต cash แบบที่เราฟังอยู่เนาะ port cash เนี่ยจะเน้นในการถือเงินสดเป็นหลักนะครับ คือว่าเราเนี่ยจะไม่เสี่ยงเกินไปนะครับ โดยที่เราสามารถแบ่งเงินนะครับ สมมุติว่าเรามี หนึ่งร้อย เหรียญใช่ไหมครับ เราก็แบ่งมาสัก สิบ เหรียญในการเทรด แต่ว่าเราจะไม่ได้เติม หนึ่งร้อย เหรียญไปทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป การเทรดแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบว่าหลาย ๆ คนไม่ต้องกังวลเรื่องการติดลบมากนักนะครับ เพราะว่าเราจะรู้แล้วว่าโอเค เงินเราจริงๆอ่ะมีอยู่ หนึ่งร้อย เราใส่ไปแค่ สิบอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับเราจะได้ไม่ต้องกังวลมากเนาะ เพราะว่าการควบคุมเงินเนี่ยหรือว่า เอ็ม เอ็ม นอกพอร์ตจะดีกว่าในการ เอ็ม เอ็ม ในพอร์ตเนาะสำหรับบางคนที่ยังเริ่มใหม่นะผมแนะนำเทคนิคนี้เนาะซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยผมขออนุญาตเรียกมันเหมือนกับที่ผมเรียกมาตลอดนะครับ คือเทคนิคพอร์ต cash นะครับ คือเทรดแบบพอร์ต cash คือเอาเงินนะเอา cash ไว้ข้างนอก แล้วเอาพอร์ตจริงๆอ่ะเติมเข้าไปแค่นิดเดียวเนาะอืมประมาณนั้นนะครับทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในเรื่องของเทคนิค เอ เอ็ม ซี เนี่ยเราจะใช้การวิเคราะห์ได้เชิงลึกได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออเดอร์แบบรีดอาร์หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมเรายกตัวอย่างนะครับ สิ่งที่เราควรรู้นะครับ คือเราไม่จำเป็นที่ต้องเทรดทุกวันนะครับ อย่างเช่นว่าเรามี สิบ เหรียญเมื่อกี้ใช่ไหมครับ อันนึงที่น่าสนใจของ เอ เอ็ม ซี นะครับ บางที เอ เอ็ม ซี เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้อ่า time frame แบบผมเนี่ย setup มันจะไม่ได้โผล่ทุกวันอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราสมมติว่าเรารีดไปใช้ time frame เอ็ม หนึ่ง หรือเราไปฝึก เอ็ม หนึ่ง บ่อยๆเนี่ย setup มันโผล่ทุกวันอยู่แล้วครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องต้องเทรดทุกวันนะครับทุกคน เพราะว่าการเทรดทุกวันเนี่ยบางทีมันก็กดดันมากเกินไปเนาะ เราควรเลือกจังหวะในการเทรดบ้าง อย่างเช่นว่าโอเค วันนี้เครียดเกิน รู้สึกว่าไม่เทรดอ่าวันนี้มีข่าวเราข้ามไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ทุกคนมันจะได้แบบ พักผ่อนสมองบ้างเนาะไม่ใช่เทรดทุกวันนะครับทุกคนโอเคนะครับมาถึง session สุดท้ายนะครับเป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งของเทรดเดอร์นะครับคือสิ่งที่คุณต้องทำนะครับหากอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เชื่อมโยงกับหัวข้อแรกนะครับที่ผมเคยทำไปในพอดแคสต์นะครับที่เป็นฝั่งของจิตวิทยาเนาะนั่นก็คือ ถ้าคุณอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ดีขึ้นนะครับคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการจัดการอารมณ์แล้วก็เงินของตัวเองนะครับถามว่าเรียนรู้จากไหนใช่ไหมเรียนรู้จากใครที่ประสบความสำเร็จแล้วก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นกัปตันเทรดดิ้งนะครับหรือว่า ไอดอลท่านอื่นนะครับเจฟเบโซสอย่างเงี้ยครับที่เขาเป็นนักลงทุนหรือเป็นเทรดเดอร์ Forex ก็แล้วแต่เนาะถ้าเราชอบแบบไหนแล้วก็เลือกที่จะเรียนรู้กับคนแบบนั้นเนาะ ควบคู่ไปกับการที่เราพัฒนาทักษะการเทรดนะครับเพราะว่าคนพวกนั้นนะครับเขาจะไม่ได้มานั่งสอนเราเป็น mentor ให้เรานะครับแต่ว่าเขาสามารถให้ข้อคิดอะไรเราบางอย่างได้ถามว่าทำไมเราต้องฟังเขาใช่ไหมครับอันนี้ good question เลยครับแต่ผมถามตัวเองเนาะโอเค ถ้าสมมติว่าใครมีคำถามแบบนี้นะครับผมคิดว่าผมจะตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าการที่เราฟังเขาเนี่ยเขาไปวิ่งแล้วล้มมาก่อนเราใช่ไหมครับแต่ถามว่าเราตอนเนี้ย ได้ล้มมามากเท่าเขาหรือยังครับ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นผมก็ได้ครับอย่าเพิ่งไปดูที่ฝั่งเจฟเบโซสหรือหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็น investor ที่เก่งๆนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนนะเก่งกว่าผมนะไม่ไม่ว่าจะเป็นอ่ะพี่ที่ฟังอยู่นะครับทุกทุกคนที่ฟังอยู่เลยหรือแบบว่า นักลงทุนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมจะไม่ตัดสินคนจาก การทำอะไรบางอย่างเนาะซึ่งทุกคนคิดว่าตรงเนี้ย ทุกคนอาจจะไม่เก่งแต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีอะไรที่มันเก่งนะครับเป็นเหมือนคำพูดของไอน์สไตน์เลย เราจะไม่ตัดสินปลาด้วยการปีนต้นไม้นะครับอืมแต่ทีนี้นะครับกลับมาที่เรื่องของเราเนาะเรื่องของเราก็คือว่าเขาแพ้มาเยอะนะครับเราก็เลยต้องโฟกัสเขาไม่ว่าเขาจะพลาดอะไรมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประสบความสำเร็จเจอนะครับเขาจะต้องผิดพลาดนะครับในการทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของเขาเลยครับเพราะว่าถ้าเราไปเรียนรู้เนี่ยเราจะเจอว่าเอ้ยนี่แหละหลุมมันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราต้องหลบให้ได้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับการไม่ยอมแพ้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปผมขอพูดถึงหัวข้อนี้หน่อยนะครับการเทรดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับใครที่เข้ามาในตลาดนี้เนาะแต่มันไม่ได้ยากเกินไปนะครับสำหรับมนุษย์นะเพราะว่าถ้ามันยากเกินไปสำหรับมนุษย์นะครับเราจะไม่มีเศรษฐีหนึ่งร้อยล้านหรือว่ามากกว่านั้นแล้วที่โตมาจากการลงทุนหรือการเทรดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นมนุษย์นะครับมันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับคุณเนาะก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปแบบนี้อีกนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ